เรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาการราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับเลยว่าโอ้โห หนักใจนะ
ค่ะ
พูดอย่างทำอย่างพูดง่ายๆเลย
ใช่ใช่
ภาษาบ้านๆเลยพูดอีกอย่างทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องที่หนักใจมากนะฮะแล้วก็เวลาที่ทางกัมพูชาแถลงข่าวออกมาโฆษกชี้แจงเป็นแบบหนึ่งนะฮะแต่พอเรื่องที่เห็นปรากฏอยู่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วคือไม่ได้เป็นเรื่องแปลก คือเห็นแบบนี้ มาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลองฟังคุณภูมิธรรมกันหน่อยนะฮะที่พูดถึงในเรื่องว่า พูดอย่างทำอย่างของทางฝั่งกัมพูชาเขาไปฟังหน่อยฮะ
ค่ะ
อย่างแนวโน้มมันน่าจะแบบสัญญาณที่ดีใช่ไหมคะว่าอย่างเพราะว่าของที่คุยของภาคที่หนึ่งก็บอกว่ากัมพูชารับเงื่อนไข แล้วพอภาคสองนี้ก็น่าจะรับด้วยใช่ไหมคะแต่มันมีเรื่องไอ้รั้วลวดหนามเรื่องอะไรที่แบบ ที่มันแตกต่างจากของภาคหนึ่ง
เรื่องรั้วลวดหนามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ได้คุยกันมานะครับ เพราะว่า เราไม่ได้พูดเรื่องนี้เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าทูตทหารที่กัมพูชาที่พนมเปญก็ได้ยื่นหนังสือประท้วงไปแล้ว และเรื่องขณะนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาที่เราก็ยังหนักใจอยู่บ้างก็คือเวลาพูด ตกลงกันก็อาจจะเป็นอย่างนึง เวลาทางกัมพูชาทางโฆษกเข้าไปชี้แจงมันก็จะเป็นอย่างนึง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็เห็นปรากฏอยู่เสมอๆตั้งแต่สมัยที่ผม เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วนะครับ อันนี้ก็ เวลานี้ข้อมูลหลักฐานต่างๆมีการรวบรวม แล้วก็ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศไปที่เจนีวานะครับ ก็ไปพบกับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอนุออตตาวานะครับ
อนุอัตวา
ก็ไปคุยเรื่องนี้แล้วก็หลักฐานทั้งหมดไปคุย ก็เราก็สู้ในทิศทางของเราอยู่แล้ว ก็คือใจเย็น รักสันตินะครับ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครรุกล้ำอธิปไตย
อืม
ประมาณ1เดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นลักษณะแบบนี้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะแล้วอย่างนี้5ปี10ปีอีกหลาย 10ปีมันจะจบยังไงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดข้อตกลงที่ทำกันสุดท้ายในการปฏิบัติจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะก็ยังมีอีกช่วงหนึ่งเหมือนกัน
อืม จะจบไหม
แล้วนักข่าวถามท่านเนี่ยว่าประเมินในรอบ1เดือนที่ผ่านมาทิศทางมันดูมันจะดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ลอง
ไหนไปฟังคำตอบที่พอจะชื่นใจไหมอ่ะลองไปฟังคำตอบค่ะ
<laughs> ครับ
การครบรอบ1 เดือนยังไงบ้างคะของไทยกัมพูชาตั้งแต่เหตุปะทะที่4เป็นต้นมามันก็ครบ1 เดือนแล้วค่ะมันมีแนวโน้มที่ทางดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามัน50-50ค่ะตอนนี้
ตอนนี้มันก็อยู่ในระหว่างโปรเซสนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านไปดูประวัติศาสตร์โลกนะไม่ใช่ประวัติศาสตร์ประเทศไทย การเจรจาเรื่องเขตแดนไม่เคยจบได้ง่ายๆนะครับ บางคน10 ปี บางที่บางประเทศเป็นหลายๆสิบปี หรือบางประเทศเป็น100 ปีก็มี เพราะนั้นอันเนี้ยยังเพิ่งเริ่มต้นในรอบใหม่ จริงๆเราก็มีปัญหามาตลอดแต่ว่ามันก็จบเป็นช่วงๆก็อยู่ที่ว่าแต่ละช่วงในสถานการณ์อะไรเป็นยังไงและพอจะสรุปได้ยังไงก็อย่าไปกังวลใจครับถ้าเรายังยืนจุดที่เห็นว่าไม่ควรจะทำให้มันเกิดสงครามถ้าไม่จำเป็น แล้วก็ยังยืนหยัดที่จะรักษาประโยชน์ของประเทศที่ไทยประเทศเนี่ยเจรจาจบไม่จบมันก็ยังอยู่แค่ตรงนี้ครับมันยังไม่ลุกล้ำไปไหนนะครับ
อืม
หลายประเทศ10 ปีหลายสิบปี100 ปีบางทีก็มี
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงสถานการณ์ที่ยืดเยื้อไปเรื่อยๆแบบนั้นแล้วจะต้องมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แทบจะเรียกว่ารายวัน
ใช่
มันก็คือการเจรจาก็ว่ากันไปแต่มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะตามแนวชายแดนแบบนี้
ค่ะ อืม